สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Khlong Toei Street ศึกสลัมไฟท์ครั้งที่ 10 Happy Birthday เสี่ยซันนี่เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อก123มาดูนักสู้ทางฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่า
ตั๋งครับพี่
มาจากไหนครับ
มาช่องลม
วัดช่องลมฝั่งขวามือของผมชื่อว่า
เสกครับ
มาจากไหนครับ
อุดรสุ
ชกกันในกติกามวยสากล1ยก3นาทีไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลังเชื่อฟังคำสั่งของกรรมการขอเชิญกรรมการจาก UMR ครับ ยาก แต่มันยาก
พระรามสามส่งเข้าประกวดหลายคนมากครับวันนี้
คู่นี้มาตรการมวยสากลนะจ๊ะ
เริ่มครับผมอย่าแทงเข่ากันนะครับ
โอ้ยระวังลื่นลูกนี้ระวังลื่น
ไม่เป็นไรแค่โชว์เฉยๆครับเป็นสีสันครับโชว์เฉยๆเอาแล้วโชว์เฉยๆครับเขาโชว์เฉยๆครับเขาโชว์เฉยๆเขาโชว์เฉยๆเขาไม่ได้เลยนี่ครับผมโชว์
มันเขิน อะไร ยังไง อ๋อโชว์
เอาแล้วครับมาหนึ่งสองเวลามา
โอ้ ย โอ้ยมันมาแพ้ด้วย
แพ้ด้วยเวลามันมาดูเว้ย
ซอยยืดซอยยิบยิบโอ้โหเพื่อนหายใจก่อนเว้ย
มันมาดูมันมาดู
ใจหน่อย โอ้โห
บอกแล้วมารอบนี้มีของ
เอาเว้ย
ใจเย็นไอ้หนุ่มเดินใส่มันเดียวเลย เอาแล้วเดี๋ยวดำเอาน้ำเงินเอาน้ำเงินเอาดำต่อยน้ำเงินต่อยเอาอะไรต่อยต่อยต่อย
เงยหน้าขึ้นสู้เงยหน้าขึ้นสู้
เอา
เงยหน้าขึ้นสู้โอ้ยนับรอบหนึ่งให้หายใจหน่อยเว้ย
มันดูว่า นับที่สองแล้วครับผมน้ำเงินโดนนับที่สองแล้ว
ดุจริงๆ
มาดูไว้ไปกินอะไรมาเมื่อเช้ากินอะไรมา โอเคครับยก
ไม่ไหวครับมันมาดุเกินตัวนี้
เมื่อเช้ากินอะไรมา
ของแท้
เมื่อเช้ากินอะไรมาขอโทษเพื่อนเลยครับขอโทษเพื่อนด้วยครับ